สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ที่รักที่คิดฮอดคิดถึงครับ สู่ผู้ทุกคนครับ กันมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะ <laughs> ครับ กับมื้อหยังดอก ก็สิมาบอกความคิดฮอดคิดถึง กะกินเหล้ากินเบียร์แน่เด้อครับเด้อ อย่าใส่แต่งานหลาย เป็นห่วงครับ เป็นห่วง ครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งหลังไมค์มาหาว่า ทำไมคนที่ทำงานมั่นคงมั่นคงแล้ว เช่น ไอ้อาชีพราชการหรือว่าอาชีพห้างร้านบริษัทที่มันมั่นคงแล้วนะครับ พอมาถึงจุดหนึ่ง ทำไมเขาถึงอยากเออรี่ เป็นหยังเขาคืออยากลาออกก่อนเกษียณครับ ก็สิเว้าให้ฟังจังซี่เนาะพี่ใหญ่เนาะ ก็เว้าง่ายๆ คือคล้ายๆ กับเฮา คนเฮาแรกๆ อยากมีผัวอยากมีเมียไหมครับ อยากมีผัวอยากมีเมีย พออยู่ไประยะหนึ่งระยะหนึ่ง ปรากฏว่ามันสิเริ่มเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มันสิเอิ่ม มันสิอิ่ม มันสิเปิด มันสิเปิดครับ เปิดแล้วก็สิหาเรื่องนู่นนี่นั่นมาว่ากัน แล้วสุดท้ายก็สิใส่คำว่าเราเข้ากันไม่ได้ ว่าซั่นว่าครับ เราเข้ากันไม่ได้ ทั้งๆ ที่ซี้กันมาจักปีแล้วครับ บัดสุดท้ายว่าเบื่อกัน เปิดกัน อิ่มกัน ก็เลิกรากันไปก่อน ปกติแล้วการแต่งงานนะครับ การแต่งงานก็มันก็ต้องอยู่กันจนเฒ่าจนแก่เนาะ หรือว่าตายจากกันไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ว่ามาอยู่สมัยซุมื้อนี่แต่งง่ายครับ แต่งง่ายเลิกไว แต่บ่มีปัญหาครับ บ่มีปัญหา ความหมายก็คือกันครับ คนที่เขาเจ้าเฮ็ดงานมาถึงจุดหนึ่งแล้ว ทำไมถึงอยากเออรี่ ทำไมถึงอยากลาออก ก็เนื่องจากว่ามันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งครับ คนในที่ทำงาน คนในองค์กรนั้น พวกผู้เฒ่าครับ อายุ 50 กว่าๆ ขึ้นไปแล้ว ก็บอกว่าไงคือผู้เฒ่าอะ พวกเฒ่าๆ เก่าเฒ่ากะโหลกกะลาครับ แก่ๆ แล้ว บังเอิญเขามีอำนาจวาสนาได้ไปเป็นหัวหน้า ได้เป็นผู้บริหารครับ พอเป็นผู้บริหารปุ๊บ มันเป็นเลขหนึ่งขององค์กรปุ๊บนะครับ วิชั่นเขาก็สิเปลี่ยนไปนะครับ วิชั่น แต่ละคน ขนาดคนเก่าวิชั่นเขาดีอยู่แล้วนะครับ คนที่ขึ้นมาใหม่ก็ต้องมาเปลี่ยนวิชั่นเป็นของเจ้าของเองอีกครับ พวกนี้คิดเองบ่ได้ คิดเองบ่ได้ดอก เขาสิมีทีมงานของพวกด็อกเตอร์ แต่เอาทั้งหลายแหละ สิคิดให้เขา กับคำบอกมาสิสวยหรูครับ แล้วเขาก็ต้องเฮ็ดตามที่วิชั่นที่เขาวางไว้นะครับ ทั้งๆ ที่ตอนเขาที่เป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นชั้นผู้น้อยอยู่ ก็เฮ็ดบ่ได้คือกันครับ แต่ว่าพอเขามาขึ้น มีมื้อหนึ่งเขามามีโอกาสได้มาขึ้นเบอร์หนึ่งนี่ เขาสิสั่งแบบก็หูลับตับไหม้เลยครับ สั่งบ่สนฟ้าสนไฟ สั่งบ่นึกถึงความเป็นจริงของมนุษย์นะครับ เขาสิสั่งแบบเขาสั่งอยู่ในห้องแอร์ ไอเดียเขาสิบรรเจิด เขาจะมีทีมงานพวก โดยเฉพาะพวกนักเรียนนอก จบนอก นอกเรียนมา พวกนี้พวกโลกสวยครับ เขียนโปรแกรมแต่ละมาแต่ละอย่างนี่ มันใช้ในชีวิตจริงบ่ได้ครับ ไปเลียนแบบเขามา ไปเลียนแบบเขามา พอมาถึงจุดหนึ่งอะ พวกที่ปฏิบัติหน้าที่มันก็เบื่อกันนายครับ เปิดอิ่มนั่นตัวครับ อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งเขาเรียกว่าสมองไหล หน่วยงานราชการหลายๆ หม่องครับ สมองไหล สมองไหลบ่แม่นรถเหยียบเด้ครับ เขาหนี เขาเปิดนะครับ เปิดแบบมันสั่งเห็นไหมครับ มันสั่งมาแบบ บางทีมันสั่ง ตอนมันเป็นเนี่ยมันก็เฮ็ดบ่ได้คือกัน แต่ว่ามันมี พอมันมี มันได้สั่งเนี่ย มันสั่ง สั่ง สั่ง สั่งก็ทั้งขี้มูกครับ สั่งอยู่นั่นล่ะ เข้าใจเนาะ FC ครับ สวัสดีครับ